เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2564 เงินประกันราคาข้าว ถูกจ่ายให้แก่เกษตรกรชาวนาไปแล้ว ทำให้หลายรายใจชื้น หายใจคล่องขึ้นมาบ้าง และเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือเงินช่วยเหลือชาวนา ซึ่งจะช่วยจูงใจให้เกษตรกร ดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดี เพื่อจะได้มีโอกาสขายข้าวในราคาที่สูง ซึ่งธนาคารธกส เริ่มจ่ายเงินแล้วในอัตราไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน